สำหรับ Standard VS นะฮะ เราก็จะมาเริ่มอันดับแรกก็คือการใส่ตัวด้านหลังนะฮะ ก็จะเป็นเบรกใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นยึดสองด้าน นั่นก็คือยึดอันดับแรกก็คือตูดกับโครงนะฮะ ก็เหมือนเดิมใส่บูทเพื่อลดระยะให้มันต่ำลงมา เพราะว่า วี เอส รูใส่จะอยู่สูงนะฮะ จะอยู่สูงก็ต้องลดระดับลงมานะฮะ ให้ตัวเบรกมันได้ใช้งานอันนี้เราจะขันเบาๆก่อนนะครับ เพราะว่าให้ตัวน็อตมันยึดกับตัวโครงจะได้แบบว่าไม่ ไม่มีการหลุดหรือว่าน็อตเลื่อนนะฮะ ระหว่างใส่ตัวที่สองนะฮะนี่นะฮะ ก็เสร็จแล้วนะฮะ ถ้าใครว่าเบรกใหญ่มันดูสูงไปก็ใส่บูทให้มันต่ำมาอีกนิดก็ได้นะฮะ เพิ่มชั้นของบูทนะฮะ อันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่า แล้วก็มีให้เลือกสองแบบก็คือจะใส่กันแขวนก็ได้ หรือจะทำเป็นตัวชุด เอ ที Damper ด้านหลังก็ได้นะฮะ อันนี้ผมจะเลือกใส่กันแขวนละกัน เพราะว่าจะได้ดูแต่งหลากหลายแนวหน่อยนะฮะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้หลากหลายมากหรอก มันก็เหมือนเหมือนเดิมมาแหละใส่บูทไปนะฮะ แล้วก็เพิ่มความทนทานด้วยการใส่น็อตยึดไปก่อน นี่นะ อันนี้ถ้ามันอยู่ห่างไปก็เลื่อนเลื่อนลงมาก็ได้ แต่ตรงนี้ต้อง ควานเป็นเทเปอร์นะฮะ ไม่งั้นมันจะติดตัวที่ยื่นๆเนี่ย ตัวกันชนเนี่ย อันนี้ผมแค่ทำไม่ให้มัน มีโอกาสที่จะเจอแขวนน้อยนะฮะ เป็นการแขวน อ่ะ มาถึงปีกข้าง เนื่องจากว่าล้อมันเป็นล้อโดนัทเนาะถ้าไม่ใช่ถ้าล้อกลางมันก็จะพอดีเลยนะฮะ ตรงนี้จะยึดได้เลย แต่นี้พอดีมันติดล้อโดนัทเนาะ ผมก็เลย ต้องเลื่อนลงมานะครับ อันนี้จะเป็นน็อตดอกเห็ดนะฮะ พร้อมตัว แหวนรอง แล้วใส่ยังไงก็ ใช้รูเนี้ย รูที่สามเนี่ย เอ้ย รูเกือบสุดท้ายเนี่ยของตัวปีกข้างนะ ร้อยน็อตขึ้นมานะครับ จะลอยขึ้นหรือลอยลงก็ได้นะฮะ อันนี้เราเห็นช่องนี้ไหม ก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเลย นี่นะฮะ แล้วยึดด้วยอะไร ยึดด้วยล็อกนัทนะครับ ล็อกนัทยึดไปเลยนะฮะ นี่นะฮะ เราก็ได้ปีกข้าง ปีกข้างนะฮะ เดี๋ยวทำสองด้านให้เสร็จเลย เสร็จแล้วนะฮะสำหรับ ปีกข้างนะฮะ อันนี้เราสามารถจะปรับได้นะฮะ ให้กลางให้พอดีเลยนะครับ เอาแล้วต่อไปมาทำอะไร เดี๋ยวมาทำด้านหน้ากันนะฮะ ด้านหน้าที่ผมคิดไว้คือว่าจะทำกันชนพับอะนะ ถ้าใครเคยเห็นก็ น่าจะมีคนเคยเห็นแหละ ก็เป็นของ เอ็ม เอส ที่ผมเคยทำนะ ตรงนี้ก็คือยึดน็อตไว้อย่างนี้ มันจะพับแบบนี้ นะครับ ทำยังไงก็เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ในขั้นตอนต่อมานะฮะ เราจะมาทำด้านหน้ากัน ซึ่งข้างหน้า ผมจะไม่ใส่เบรก นะครับ แต่จะใช้ front underguard มันนะฮะ อ่า front underguard ก็คือคล้ายๆว่า อ่า เหมือน ถ้าใครที่ไม่รู้จักก็มันจะทำหน้าที่คล้ายเหมือน ประมาณการแขวนรางนะฮะ ตัวเนี้ยเวลาสมมุติว่ารถเราโดดใช่ไหม แล้ว ไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่เหมือนแบบ เกี่ยวรางและทำให้รางลื่นน่ะ ประมาณนี้ นึกออกเนาะ โอเค เพราะว่ายังไงเอาตรงๆก็ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่อยู่แล้ว นะครับ อันนี้เราก็จะมา สอยน็อตขึ้นกัน นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำอีกข้างให้เสร็จเลยนะฮะ ก็จะได้มาประมาณนี้ หัวน็อตต้องขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะทำตัวตบนะ เอ้ย ตัวพับนะครับ ทีนี้ก็ จะมีรูไม่ได้ใช้อีกรูนึงก็คือรูด้านบนนี้นะฮะ เพราะเวลาเราพับเนี่ย เรา จะล็อกอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วตัวนี้มันจะชน ฉะนั้นรูตรงนี้จะไม่เกี่ยว เราก็สามารถล็อก เข้ากับตัว underguard ได้โดยใช้น็อตหัวเห็ดนี้นะฮะ หย่อนเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการล็อก นะฮะ ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ หลังล็อกเรียบร้อยแล้วจะเป็นประมาณนี้นะฮะ เป็น underguard นะฮะ <coughs> แล้วต่อมาทำยังไง ต่อมา ตรงนี้ นะครับ ให้หาแหวนประมาณเล็กๆนะฮะ หนึ่งจุดห้า มิลคล้องไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวแหวนนะฮะ แหวนนะครับ อย่างนี้นะหน่อยลวง แล้วก็ ล็อกกับตัวล็อกนัทนะครับผม จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนตัว ตัวกันชนตรงนี้ก็ เราจะกะให้อยู่ประมาณนี้ นะฮะ ฉะนั้นตรงนี้ต้องทำยังไง ตรงนี้ก็ ใส่น็อต จะเป็นน็อตยาวหรือว่าน็อตหัวเห็ดก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าขันแน่นนะฮะ อันนี้ผมก็จะใช้น็อตหัวเห็ดนะ แล้วก็กะก่อนว่ายังไง สมมติอ่ะอ่ะเอามุมนี้แล้วกัน มุมนี้นะ เราก็เอาน็อตหัวเห็ดเนี่ย ใส่รู ที่จุด ตัวนี้ นะฮะ ใส่เข้าไปนะครับ ไม่ต้องขันแน่นนะฮะ เอาแค่ว่าให้พอขยับได้พอนะ เดี๋ยวผมทำให้เรียบร้อยเลยนะ ทำเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ ขยับได้ ทีนี้ทำไงต่อ ก็ สอยน็อต ขึ้นมา ตรงนี้นะ ก็จะใช้น็อต ยังไงก็ได้ ที่มันยาวๆหน่อยก็ได้นะฮะ หรือว่าเอาสั้นๆก็ได้ แต่ต้องใส่ แหวนรองได้นะ อ่ะ ผมเอาน็อตยาวใส่เข้าไป แล้วก็ตามด้วยตัว บูท นะฮะ แล้วก็ ใส่แหวนรอง แหวนรองนะฮะ แล้วก็ตามด้วยล็อกนัท นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน น็อต โบท แหวนรอง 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 อ่า อ่า แหวนรองแล้วก็ ล็อกนัทนะฮะ ประมาณนี้ ทำยังไงก็ เหมือนเดิม สอยน็อต จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ทำ ทำไงต่อก็ ร้อยด้วยโอริงขนาด สิบเจ็ด มิล เชื่อมเข้าด้วยกัน เสร็จแล้ว สไลด์ไอ้กันชนพัด โอเค เดี๋ยวมาต่อด้านหลังกับใส่โล ใส่ตุ้ม ปิดเรียบร้อย วันนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ กดซับได้นะฮะ สนับสนุนค่าไหลช่วยดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิป หรือไม่ก็สมัครสมาชิกที่ใต้คลิปทุกคลิปที่ดูนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ